คนมณีกับมาพอกับอ้อนคือเกาเดิมมณีอ mm ้อนกสิมาแะนํางานรายวันห้วอว่างานมีเขามาวันต่อวันใ้ฟังเดิมมนีมีเขามาทั้งหางานเลยเดิมงานที่หนึ่งเป็นงานแม่บ้านทีเลี้ยงน้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทางานนี่แมนอยู่ซีนคารินและงานที่สองเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทางานนี่แมนอยู่ปทุมธานีงานที่สามเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสถานที่ทางานนี่แมนอยู่ผัดพญาเด้องาน เป็นงานแม่บ้านค่งแม่รัวเงื่อนเดือน18,000บาททุานทีทํางานนี่แมนูซูเปอร์มิทรเช่าซีและงานสุดท้ทยเป็นงานแม่บ้านถั่วป้ายเงื่อนเดือน1 2 0 0 0บาทสุานทีทํางานนี่แมนูสระบุรีเดอร์สำหรับผู้ได้ที่อยากได้งานในหางานนี่ก็สตมารถมาเขามากกไปสามาัครันเดอร์มินิเดอร์สำหรับผู้ได้ที่อาอย่าเขามากก็ถือกษสารารถโทรเขามาสอบถามได้หรือผู้ได้ที่บ่อหูทางอาจจะคือรถแท็กซี่แล้ว ย่านมาบนทือกระโถนเขามาสอบถามอ้อนได้เลยเด้องสำหรับมือน,นีอ้อนทีมาบอกงานสันี้เด้อมือนาอ้อนทีมาบอกงานใหม่สำหรับมือน,นี้สบายดี